ก้องบ้องตื่นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื่นครับ ต้นลำเจียกต้องมนต์คำอธิษฐานพระนางนมใหญ่แห่งปราสาทภูมิโปนครับ ปราสาทภูมิโปนซึ่งเป็นปราสาทขอมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านภูมิโปนตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ คำว่าภูมิโปนเนี่ยหมายถึงแผ่นดินลึกลับแผ่นดินที่หลบซ่อนอะไรทำนองนั้นเรื่องนั้นนะครับ และใกล้ๆกับปราสาทภูมิโปนแห่งนี้ก็จะมีสระลำเจียกซึ่งอยู่ห่างไปนิดหน่อยทางทิศตะวันออกราวๆ100-200 เมตรได้นะครับและต้นลำเจียกที่สระลำเจียกแห่งนี้ก็จะไม่เคยออกดอกเลยนะครับมันผิดแผกไปจากต้นลำเจียกทั่วๆไปที่สระอื่นๆหรือบริเวณแถวๆนั้นเขาก็จะออกดอกชูช่อตามปกติ ก็จึงเป็นที่มาของตำนานต้นลำเจียกต้องมนกับพระนางนมใหญ่เนียงดอททมละครับท่าน เล่าว่ากษัตริย์พระองค์หนึ่งได้สร้างเมืองลับซ่อนอยู่ใจกลางป่าใหญ่ชื่อว่าปราสาทภูมิโปน ภูมิก็คือแผ่นดินนะครับส่วนคำว่าโปนก็หมายถึงหลบหมายถึงซ่อนหมายถึงลึกลับ ภูมิโปนก็จึงมีความหมายว่าเมืองลึกลับ พอต่อมาทางเมืองหลวงก็เกิดความไม่สงบมีข้าศึกศัตรูยกทัพมาประชิดเมืองพระราชาก็จึงได้ส่งพระธิดาแสนสวยพร้อมไพร่พลจำนวนหนึ่งไปหลบซ่อนลี้ภัยที่ภูมิโปน พระธิดาของกษัตริย์ขอมเนี่ยมีชื่อว่าพระนางศรีจันทร์หรือเนียงดอททมนะครับ แต่ด้วยรูปโฉมสัดส่วนต่างๆสวยงามมีหน้าอกใหญ่โตชาวเมืองทั่วๆไปก็จึงนิยมเรียกว่าพระนางนมใหญ่ ต่อมาก็ได้มีเจ้าเมืองอีกเมืองหนึ่งได้ส่งพรานป่าจำนวนหนึ่งออกหาล่าสัตว์ป่าที่สวยงามเพื่อจะนำไปเลี้ยงเพื่อคู่บุญบารมีว่างั้นนะครับ และกลุ่มพรานป่าก็ร้อนแรมมาในป่าเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาจนในที่สุดก็ได้มาหยุดพักที่ตะเบียนเตรียน ซึ่งหมายถึงหนองน้ำของนายพราน แล้วก็อยู่ทางทิศใต้ของบ้านตาพรานในปัจจุบันนี่แหละครับ เหล่านายพรานพักอยู่ที่นั่นพักหนึ่งครับต่อมาพวกเขาก็ได้เดินป่าเข้าไปพบเข้ากับปราสาทภูมิโปน แล้วก็ได้ยินกิตติศัพท์ความสวยความงามของพระนางศรีจันทร์หรือพระนางนมใหญ่เข้า พอโอกาสเหมาะพวกเขาก็จึงได้ย่องไปแอบดูครับไปแอบดูพระนางนมใหญ่สรงน้ำ และพวกเขาก็ได้เห็นว่าพระนางมีความงดงามสมคำล่ำลือจริงก็จึงได้นำความกลับไปกราบทูลกษัตริย์ของเมืองตน ส่วนพระราชาแห่งเมืองนั้นก็ดีใจมากครับจึงได้จัดเตรียมกองทัพเพื่อจะไปอัญเชิญพระนางไปเป็นพระชายาคู่พระบารมี ตอนนี้ก็มากล่าวถึงพระนางศรีจันทร์หรือพระนางนมใหญ่ อยู่ๆก็เกิดรางสังหรณ์กระสับกระส่ายไม่สบายพระทัยครับสงสัยว่าอาจจะมีคนต่างถิ่นมาพบที่หลบซ่อนของพระนางซะแล้วแถมในคืนต่อมาพระนางก็ได้ฝันไปว่า นางเนี่ยได้ทำกระทงเสี่ยงทายโดยใส่เส้นผมอันมีกลิ่นหอมไว้ในพระอบหอมถึง7เส้นพร้อมกับเขียนข้อความลงในกระทงเสี่ยงทายใจความว่า หากชายใดเก็บกระทงนี้ได้พระนางจะยอมเป็นคู่ครอง พอตื่นจากฝันมาพระนางนมใหญ่หรือพระนางศรีจันทร์ก็ได้ทำตามที่ฝันทันทีเลยครับ โดยนำเอากระทงไปลอยที่สระลำเจียกหน้าปราสาทภูมิโปนนั่นแหละ กระทงน้อยก็ลอยไปลอยไปไปจนถึงอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองโฮนมาน โดยพระราชโอรสแห่งเมืองนั้นเป็นผู้เก็บกระทงเสี่ยงทายของพระนางได้ ครั้นพอเปิดพระอบ ก็ได้พบว่าเส้นผมของพระนางนมใหญ่นั้นหอมหวนก็จึงเกิดหลงรักทันทีครับ แต่พระราชโอรสหรือเจ้าชายโฮนมานนั้นไม่หล่อไม่เหลาเลยครับแต่มีวิชาอาคมเข้มขลังมาก แถมเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญารักษาคำสัตย์ ครั้นเมื่อเจ้าชายโฮมานยกขันหมากมาสู่ขอตามประเพณีเพราะพระองค์เป็นผู้พบพระอบเสี่ยงทาย แต่ก็พบว่าพอพระนางศรีจันทร์ได้พบหน้าตาของเจ้าชายแล้วก็ได้แต่นิ่งอึ้งและก็ร้องไห้ฟูมฟาย ซึ่งเจ้าชายโฮมานนั้น ก็ทราบดี ว่าพระนางนมใหญ่หรือพระนางศรีจันทร์คงไม่ชอบตนหรอก แต่ก็ไม่ว่าอะไร พอรู้ตัวเอง รู้ดีว่า ตัวเองมีความอัปลักษณ์ แต่ก็ด้วยความรักและก็ความซื่อสัตย์ต่อพระนางศรีจันทร์ พระองค์ก็จึงนิ่งไม่ได้บังคับที่จะนำตัวพระนางไปเป็นพระชายาอะไรหรอกแต่กลับอยู่ช่วยพระนางขุดสระสร้างกำแพงเมืองแถมยังสร้างกลองชัยเอาไว้หนึ่งลูก แล้วก็บอกว่าหากพระนางนมใหญ่หรือพระนางศรีจันทร์เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนอะไรให้ตีกลองชัยนี้ขึ้น พระองค์ได้ยินก็จะรีบมาช่วยเหลือทุกเรื่องทันที แต่นะมีข้อแม้แต่ห้ามตีกลองชัยนี้ถ้าหากไม่มีความจำเป็นห้ามตีเด็ดขาด แต่ที่ปราสาทภูมิโปนเนี่ยท่านเจ้าเมืองขอมผู้เป็นพระบิดาของพระนางนมใหญ่เนี่ยได้ส่งนายทหารคนสนิทชื่อนายบุญจันทร์ ให้มาอยู่ดูแลรับใช้สนิทใกล้ชิด และนายทหารบุญจันทร์นี่ก็ได้แอบหลงรักพระนางนมใหญ่อยู่ เพราะด้วยความสนิทสนมนะครับ ส่วนพระนางนมใหญ่ก็ไม่ได้มีใจตอบรับกับบุญจันทร์เลยครับคงเห็นบุญจันทร์นายทหารคนนี้เป็นแค่พี่แค่เพื่อนแค่คนสนิทเท่านั้น ต่อมาบุญจันทร์เห็นกลองชัยที่เจ้าชายโฮมานสร้างไว้ก็เกิดนึกอยากจะลองตีดูตีกลองดู ก็จึงได้ไปขอร้องกับพระนางนมใหญ่อยู่ตลอดเวลา ขออยู่นั่นร่ำรีร่ำไรจนพระนางทนรำคาญไม่ไหวก็จึงได้พูดแบบประชดประชดไปว่า อยากตีนักก็ตีซะ เพราะอีกหน่อยเราก็จะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ส่วนนายทหารบุญจันทร์นั้นก็แอบเคืองอยู่แล้ว แอบเคืองอยู่แล้วว่าพระนางนมใหญ่เนี่ย จะมีจิตใจกับเจ้าชายโฮมานเจ้าของกลองเขาจึงได้เข้าไปตีกลองชัยดังสนั่นเลยครับ เจ้าชายโฮมานเมื่อได้ยินเสียงกลองก็ยกไพร่พลมาปรากฏตัวขึ้นที่ปราสาทภูมิโปนทันทีเพื่อจะช่วยเหลือโดยนึกว่าพระนางศรีจันทร์หรือพระนางนมใหญ่นี้มีเหตุร้ายขึ้น แต่เมื่อทราบว่าไม่มีเหตุอะไรเลยเจ้าชายโฮมานก็จึงบอกเลิกสัญญาที่เคยว่าไว้สัญญาไว้ว่าจะช่วยหากได้ยินเสียงกลองตีพร้อมกับได้นำทัพกลับเมืองของพระองค์ไป ตอนนี้มากล่าวถึงพระราชาที่เคยส่งพลานป่ากลุ่มหนึ่งมาล่าสัตว์และก็ได้มาพบความสดสวยความงดงามของพระนางนมใหญ่ในตอนแรกโน้น พระราชาผู้นี้ก็ได้ส่งกองทัพมาล้อมเมืองภูมิโปนไว้ พระนางนมใหญ่เห็นดังนั้นก็ได้หลบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในปราสาทภูมิโปน ขณะที่หลบอยู่ก็ได้คิดขึ้นมาว่าชีวิตตนนั้น ช่างแสนจะอาภัพรักนัก เพราะชายที่มาหลงรักพระนางนั้นหนึ่งเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างแต่ก็สุดที่จะอัปลักษณ์ สอง ก็เป็นคนที่ต่ำสักเรื่องชนชั้นกว่าพระนาง ส่วนคนที่สามเนี่ย ก็จะมาใช้กำลังใช้อำนาจบารมียกทัพมาตีเอาพระนางไปเป็นพระชายา เมื่อคิดได้ดังนั้น พระนางก็จึงได้ออกจากที่ซ่อนในปราสาทภูมิโปน แล้วก็เดินทางไปยังบริเวณที่เขากำลังมีการต่อสู้ยิงปืนใหญ่กันอยู่โดยหวังว่าจะให้ตัวเองโดนกระสุนปืนใหญ่ให้ตายตายไปเถอะรู้แล้วรู้รอด แต่แล้วก็กลับไม่ตายครับ พระนางเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บที่ท่อนแขนด้านซ้ายและก็บริเวณเหนือราวนมด้านซ้ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ต่อมา กองทัพพระราชาก็ตีเข้าเมืองได้ครับ ก็จึงได้รีบทำการรักษาพระนางนมใหญ่ จนอาการเริ่มจะดีขึ้น พอจากนั้นพระราชาก็เตรียมที่จะยกทัพกลับพร้อมจะนำพระนางนมใหญ่ไปเป็นพระชายาที่เมืองของตน พระนางศรีจันทร์หรือพระนางนมใหญ่ก็จึงได้ขออนุญาตเป็นครั้งสุดท้ายโดยขออนุญาตที่จะขอไปอาบน้ำที่สระลำเจียกใกล้ๆปราสาท และพระนางก็ได้ไปปลูกต้นลำเจียกไว้ก่อหนึ่งพร้อมกับอธิษฐานว่า หากพระนางยังไม่กลับมาที่นี่อีก ก็ขอให้ต้นลำเจียกเหล่านี้อย่าได้ออกดอกอีกเลย ครับหลังจากนั้นพระราชาก็ได้พาพระนางศรีจันทร์หรือพระนางนมใหญ่หรือดัดทมเนี่ยกลับไปวัง โดยเดินทางไปยังบ้านศรีจรุ แล้วก็ได้พักกองทหารพร้อมกับฆ่าหมูเลี้ยงฉลองกินกันที่นั่น กินจรุว่างั้นเถอะครับแปลว่ากินหมู ส่วนกองทัพหลังนั้นก็ได้ยกกองทัพเดินตามมาทันกองทัพหลวงที่บ้านทับทันซึ่งก็คือบ้านทับทันในปัจจุบันนี้เองแหละครับ จากนั้น ก็ได้เดินทางต่อมาจนถึงบ้านลำดวน ก็หยุดพักนอนกันที่นั่นแล้วก็มีการเลี้ยงฉลองกินกันจนมึนเมาสนุกสนานครับเหล่าพลพรรคพลทหารต่างๆก็ได้พากันเมา จนได้ที่ลุกขึ้นโยกย้ายส่ายสะโพกด้วยความเมาก็มีการไล่ลำล้มไปลุกไปล้มไปหัวทิ่มหัวต่ำหัวดวน ลำไปหัวสักที่ทวนไป หัวทิ่มหัวดวนสถานที่แห่งนั้นก็เลยกลายเป็นที่มาของบ้านลำดวนมาจนปัจจุบันนี้ล่ะครับ ครับปราสาทภูมิโปนนับว่าเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดูที่เก่าแก่มากที่สุดของเมืองไทยล่ะครับ ส่วนบริเวณใกล้ๆปราสาทนั้นก็จะมีสระลำเจียกที่มีต้นลำเจียกขึ้นอยู่ แต่ที่แปลกก็คือต้นลำเจียกที่สระแห่งนี้จะไม่มีดอกตลอดมา ผิดไปจากต้นลำเจียกทั่วๆไป สันนิษฐานว่าต้นลำเจียกที่ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้ที่สระนี้ เป็นต้นลำเจียกที่ต้องมนต์ต้องคำอธิษฐานของพระนางนมใหญ่ ที่อธิษฐานไว้ว่าถ้าหากพระนางไม่ได้กลับมาที่นี่ก็ขออย่าให้ต้นลำเจียกแห่งนี้ออกดอกอีกเลยครับท่านสวัสดี อย่าลืมช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านสวัสดี